ครับพบกันคลิปที่สามนะครับผมกับเหตุรถยนต์กระบะเสียหลักตกลงร่องกลางชนกับต้นไม้แล้วก็เสาไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ ตอนนี้ผู้บาดเจ็บก็ นำตัวส่งรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการเก็บกู้ซากรถครับผม แล้วก็จะได้เคลียร์การจราจรเปิดเส้นทางให้รถสัญจรได้ตามปกตินะครับ นี่นะครับรถยกก็ถึงแล้วครับ ยังไงก็ใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องแสบเนินพระสามสามนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ ฝนตกโปรยปลายก็ ช่วยเหลือจนเป็นที่สำเร็จนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการกู้ซากรถ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆนะครับน้องๆอาสากู้ภัยสว่างพรกุศลนะครับผมจังหวัดระยอง ที่ช่วยกัน อ่า ทั้งเรื่องคนเจ็บแล้วก็เรื่องการอำนวยการจราจรนะครับผมเพราะว่ามันเป็นช่วงขาลงแล้วก็เป็นโค้งนะครับลงจากสะพานต่างระดับ แยกบันดอนสายสามสิบหกนะครับ เส้นนี้ถ้าฝนตกทีไรก็อุบัติเหตุจะค่อนข้างเกิดบ่อยครับ เกิดขึ้นบ่อยครับเพราะว่าถนนลื่นด้วยครับ ยังไงก็ใครที่มาระยองก็ถ้าฝนตกผ่านเส้นนี้ก็สายสามสิบหกนะครับผมก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ นะครับ สภาพความเสียหายนะครับผม คนเจ็บเป็นชายนะครับผมคนขับมาเพียงคนเดียวนะครับผม ก็รถนอพยาบาลของมูลที่สว่างพรนะครับผมกุศลจังหวัดระยองก็ได้นำส่งตัวที่รพระยองเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการเก็บกู้ซากรถครับ เบื้องต้นก็เป็นรถกระบะอีซูซุดีแม็กนะครับผมมีคอกนะครับแล้วก็ลังผลไม้เนี่ยครับ ลังผลไม้ เฮียชาติ น่าจะไปรับผลไม้นะครับ สภาพความเสียหาย ก็ยางแตกมียางแตกด้วยนะครับ หมายเลขทะเบียนครับ เดี๋ยวจะเก็บกู้นะครับก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวขอปิดคลิป ไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปโบกรถแล้วก็อำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรเก็บกู้ซากรถยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่องแสบเนินพระสามสามครับผมแล้วขอขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีนะครับ